แม่ยุ่งเลยรอแม่ตื่นเหรอมารอนานหรือยังคะ มารอนานหรือยังคุณพาเพลิน มาขึ้นมาหาแม่หน่อย มาขึ้นมาหาแม่หน่อยเร็ว มา มองแต่ขนมอ่ะมาขึ้นมาหาแม่หน่อย มาให้กอดก่อนเร็ว นะ บิดขี้เกียจอีก เอามาให้หอมก่อน มา ใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆหน่อย เดี๋ยวขอหอมหน่อยนะขอหอมหน่อยนะ ขอหอมหน่อยหน้าไม่ต้องผูกโบที่ขมวดคิ้วทำไมล่ะ ฮะหน้าแก่ก่อนวัยแล้วเนี่ยฮะ รอจนง่วงเหรอ เอาทับลงมาทับลงมาแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวทับแล้วทับแขนแล้วทับแขนแล้ว หอมหน่อย อีกข้างหนึ่งนะอีกข้างหนึ่งนะหันมาหอมหน่อยหันมาหอมหน่อย หอมข้างเดียวเองเหรอโอ้ยห่าวแล้วห่าวอีกรอแม่จนง่วงเหรอเหรอคะเอาหอมหน่อย เอาขอข้างนี้อีกข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ อะไรดมอะไรอะ ดมอะไรอะ ดมอะไรดมอะไรนี่ อ่ะเดี๋ยวเราตื่นแล้วนะตื่นแล้วนะเซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย รางวัลสำหรับหน้าที่อันยิ่งใหญ่หลวงของหมาตัวน้อยๆแป๊บหนึ่งนะแม่หยิบไม่ได้เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอหยิบแป๊บหนึ่งอ้าว นี่ไปกินเลยแล้วก็แม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแม่จะอาบน้ำสระผมก่อน แพ้ไปเลยนะ แอบขายของนิดนึงนะทุกคนสปอนเซอร์ของเราค่ะ แซ่บเลยใช่ไหม คุณนายมาส่งละเดี๋ยวแม่แกะให้ดูเข้าใจนั่งลงก่อนต้องล่ามไว้อีกแล้วมันพื้นมันเปียกไงคะอ่ะนั่งลงนั่งลงดินั่งลงนี่พี่หมอกี้เขาส่งมาให้แล้วทุกคนนี่ ไม่ได้คาบไปไม่ได้ นี่ค่ะมันคือวิตามินบำรุงข้อเนาะที่พาเพลินกินอยู่ทุกเดือนเนาะนี่นะคะมาส่งแล้วกินเดือนละ2 ขวดค่ะ ก็สนใจแบบนี้ก็ ทักติดต่อไปได้ที่นี่เลยนะคะทุกคนเพจ นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะก็ทักไปที่เพจ Facebook นะคะแล้วก็เป็นอินเตอร์เวต้าได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่โอใส่รายละเอียดให้ใน คลิป จะรื้ออะไรอีก จะรื้ออะไรอีก ฮะ กลัวไม่เหนื่อยหรือไง ดู เอาเข้าไป ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลย รู้แต่สนุกอย่างเดียว เออ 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 อะไรอ่ะ ขาดแล้วมั้งที่นอนอ่ะ ฮะ ขาดแล้วมั้งที่นอนอ่ะ ดูดู ดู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 ความสร้างมัน เออ เออ อันนี้ไปกินข้าวกลับขึ้นมาแล้วนะคะ ฝนตกเลยให้น้องขึ้นมาเร็ว ที่ขุดเมื่อกี้นี้นะ สลบแล้วค่ะ ขนจะยุ่งนิดนึงนะ ไม่ได้แปรงเนาะ อ่ะ นอนไปก่อนนะ แม่ลงไปดูเขาข้างล่างก่อน ช่วงนี้คลิปก็ไม่ได้ใส่ซับนะทุกคนนะคะ ดูแบบ เปล่าๆไปก่อนเนาะ